วันตรุษจีนที่จะถึงนี้ คนจีนมีความเชื่ออะไร และห้ามทำอะไร มาฟังกันค่ะ ห้ามทำความสะอาดบ้าน เพราะเหมือนจะไล่ความโชคดีออกจากตัวเอง ห้ามสระผม เพราะว่าเหมือนจะไล่ความโชคดีออกไป ห้ามใช้ของมีคม เพราะว่าเหมือนจะตัดสิ่งที่ดีออกจากชีวิต ห้ามพูดคำหยาบ เพราะเหมือนจะนำพาสิ่งร้ายๆเข้ามาในชีวิต ห้ามทำของแตก เพราะจะนำพาลางร้ายเข้ามาในอนาคต ห้ามกินโจ๊ก เพราะว่าโจ๊กไม่ใช่ของมงคล ห้ามให้คนอื่นเข้ามาในห้องนอน เพราะจะนำโชคร้ายเข้ามาในเจ้าของห้อง ห้ามกินยา เพราะว่าถ้ากินยาแล้วจะถือว่าอาจจะป่วยได้ตลอดปี ห้ามยืมเงิน เพราะว่าจะเป็นหนี้ตลอดปี ห้ามร้องไห้ เพราะว่าอาจจะทำให้เสียใจหรือร้องไห้ไปตลอดปี ห้ามซื้อรองเท้าใหม่ เพราะจะทำให้มีเรื่องเหนื่อยตลอดปี และที่สำคัญให้ใส่เสื้อผ้าสีสันสดใส ห้ามใส่เสื้อสีขาวดำ เพราะเหมือนเป็นลางร้ายลางไม่ดี ใครที่อยากลองทำดูเพื่อ